เดี๋ยวปลอดภัยน้ำรับเลย เวทจะว่าไปกับน้ำเดี๋ยวเร็ว ข้าว
นี่เอาไปให้เขาคนข้างในสองบ้าน
ไปไม่ได้นะไปที่ข้ามไปแล้วทีนี้ไปเรื่องยักษ์เลย
ไปกินมันนี่ก้อนลูกเอาไป ทำได้สองคนแบ่ง5 คน ตรงนั้น คนที่ไหนจะได้วันนี้
ได้เลยได้เลย
5 กล่องเนาะนี่ มาด้วยกันนะคะ เขียนชื่อ
ครับ นั่นเราเอาไปล้างได้
วันจันทร์นะมาวันจันทร์
พริกหรือเปล่าแกงหรือเปล่า ไม่ไปเหรอ ไม่จริงนะ
ค่อยๆ อ๋อประตู เราน้ำท่วมตลอดใช่ไหม ครับ ตอนนี้มันสูงหน่อยใหญ่ต้องก้มหัวหน่อยนะ ดีนะตัวเบา
ไปไม่ได้แล้วมันมาเร็วเหลือเกิน
มีวัวด้วย
การให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของการยกของเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายบ้านก็คือไม่เหลืออะไรเลย ก็คือมีของล้มคือเสียหายกันหมดทุกครัวเรือนนะคะ ก็คือต้องการกำลังคนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยชาวบ้านก่อนซ่อมแซมอะไรแบบนี้ค่ะเบื้องต้น
เบื้องต้นก็คือว่าอยากได้ที่มาซ่อมแซมให้เข้าไปอยู่ได้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้มีที่นอน
ใช่ค่ะ ให้มีที่หลับที่นอนก่อนค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลังน้ำลดแล้วเนาะเราก็อยากจะ
ใช่ ค่ะ
กลัวว่าถ้าสมมติว่าเราเกิดเรายังไม่ซ่อมตอนนี้เกิดมาแล้วลอกใหม่อีกหนึ่งมันก็เป็นการที่ว่าแบบว่าเพิ่ม
เพิ่มใช่ค่ะเรื่องความเสียหายอีกอะค่ะ ก็เอ็นดูชาวบ้านนะคะ เพราะว่าคือทุกครัวเรือนในหมู่2ของเราตรงนี้นะคะ คือได้รับความเดือดร้อนก็ในตำบลลำพูก็คือหมดเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ